สวัสดีครับเรากำลังมาสวนยางนะครับ อ่าเราจะไปเราจะไปสวนแตงนะครับเราจะไปสวนแตงแล้วก็ผ่านสวนยางมานะครับโอเคนะครับนี่คือสวนยางนะครับ ที่เราเข้ามานะฮะ สวยครับสวนยางของชาวสวนนะครับผมอยากให้ชาวสวนยางนะครับมีรายได้จากการทำสวนนะครับรายการยาง นะครับหนึ่งร้อยกิโล ต่อ หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะครับนี่คือการ มากรีดยางนะครับ ของชาวบ้านนะครับตอนเช้าเรามาสำรวจกันนะครับ ว่านะครับนี่คือพื้นที่สวนยางอันนี้สวนป้าป้าเหรอ
ไม่รู้ว่าสวนป้าใช่อันนี้ปะ
นะครับนี่คือสวนยางนะครับบรรยากาศสวนยางนะครับตอนเช้านะครับใครที่จะมาเที่ยวบรรยากาศนะครับก็มาได้เลยนะฮะ คือเราในอนาคตเราจะจัดทริปสวนยางนะครับมีนอนในขนำนอนในสวนยางอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนเช้าอากาศดีนะฮะเย็นสบายนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ อ่า เราพยายามจะซื้อสวนยางแต่เขาไม่ขายทีนะครับ เนี่ยครับโอ้โห กว้างมากนะครับ
อากาศดีเนาะ
ครับ อากาศดีมากอากาศดีนะครับ นี่ครับเรามา สวนยางครับนี่คือบรรยากาศสวนยางนี่นะครับ
ใช่ใช่อันนี้ปะ
ไม่แน่ใจนะฮะ วันนี้เรามาสวนแตงนะครับ นี่คือ นี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับคือชาวบ้านเขาจะสวนแตง
นี่พริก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 
สวนพริกนะครับนี่พริก
โอ้
โอ้โหนะครับป้าแต๋วนะ ว้าว
ไม่มาเลย
อ้าวดีจ้า ทำอะไรคะ โหเริ่มเลย แตงใหญ่มาก ลูกใหญ่ กว่าในตลาดนะครับ อันนี้คัดทิ้งเหรอ
ไอหมูรอง ไม่มา หนัก
ร้องแน่นอน นะครับโอ้โห
โดกี่บาทอะพี่จัน
ครับผม พื้นที่สวนแตงนะฮะเรามาดูรีวิวนะครับสวนแตง นี่ครับคือ อ่าก็จะทำแบบนี้นะครับ อ่าสวนแตงครับผม อ่าในการปลูกเนี่ยครับ นี่คือชาวบ้านเขาเปลี่ยนจาก อ่ากรีดยางมาเป็นสวนแตงนะฮะ นี่ครับแตงกวาที่เรากินกันนะฮะมาดูลูกแตงนะฮะมาดูลูกแตง นะครับนี่ เห็นไหมครับ ลูกแตงเนี่ยไงเธอ
นี่นี่ไงนี่นี่ลูกใหญ่เนี่ย
นี่ครับลูกแตงเนี่ยครับ โอ้ใหญ่ไหมฮะ
นี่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 
ไหน
นี่นี่
นี่ลูกใหญ่เบิ่มเลยฮะ เนี่ยครับ โอ้โห
แต่แตงลูกเล็กก็ไม่ลงกี่บาทอ่ะ
แตงใหญ่มากนะครับ นะครับนี่คือสวนแตงบรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นภูเขา นะครับบรรยากาศดีมีหมอกด้วยนะครับเย็นสบายนะครับ โอ้ นะครับ เนี่ยครับ สวนแตง สวยงามนะครับสวยงาม โอ้โห นะครับ จัดทริปนี้ทริป สวนแตง ทำอะไรครับ <laughs> อ๋อ ว้าว นะครับ อ๋อมาดู ครับ ฝั่งนี้ยังไม่ปลูกครับ อ๋อ อ๋อ ไม่ไม่ปลูกยางแล้วครับ อ๋อ ครับ ไหน อ๋อ อู ยาวมาก
ไปถ่ายตัวที่สงยายเล้งหน่อยดิ
สุ ครับ ตรงไหนครับ
นั่นไงนั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ น่ะ คุณต้องไอ้ทีต้องสวยนี่นี่เนี่ย
นี่คือดูถั่วยายเล้งครับ ยายเล้งปลูกถั่วไว้นะครับมาดู ถั่วคุณยายเล้งนะครับ ที่ สวนขันนะฮะ นี่ครับถั่วอ่า ถั่วฝักยาวนะครับนี่คือแปลงถั่วนะแปลงถั่วฝักยาวของคุณยายเล้งนะฮะ เออชาวบ้านเขาเลิกที่ จะทำ อ่า ยางแล้วครับก็มาปลูกผักปลูกอะไรขายเนี่ยครับ เนี่ยครับได้รายได้ดีกว่านะครับ นะครับนี่ครับพื้นที่ปลูก ปลูกอ่า ถั่ว นะครับ โอ้อีกไม่นานเราก็ได้เห็นถั่วนะครับ เต็มพื้นที่นี้ไปหมดนี่แต่ว่ามีต้นยางอยู่นะครับ ไม่ได้เอาออกนะครับ แกก็ ปลูกถั่วนะครับ ด้านในก็มีพริกนะครับพริก เต็มไปหมดเลยนะครับ พริก เนี่ยพริกนะครับ พริกก็มีนะครับพริกสด พริกก็มีครับนี่ครับเอาไว้ขายนะฮะ ขายพริกเนี่ยครับ พริกพริกนะใครอยากได้สนใจก็มา ติดต่อได้เลยนะครับถึงที่นะครับถึงที่ไม่ว่าจะเป็นพริกนะครับไม่ว่าจะเป็นแตง อื่นๆนะครับได้ถึงที่นะครับที่โคกยางนะฮะ เห็นไหมครับสวนนะครับ แก่ครับ เต็มหมดเลยนะครับ อ่า ใครที่จะมา มาได้เลยนะครับ อ่าวันนี้มาพามาชมธรรมชาตินะครับ การเปลี่ยนแปลง การอาชีพใหม่ของชาวสวนยางนะครับเนื่องจากราคายางตกต่ำนะครับ อ่านะครับติดต่อได้เลยนะครับ
บรรยากาศตอนเช้าเมื่อ หัวพริกเนี่ยยังใส่ตู้ใส่เลยมันก็ใส่ใส่แล้ว เอ๋น่าใส่มันมาปกก็ใส่ใส่
ค่าแรงขั้นต่ำนครศรีธรรมราชเท่าไหร่
นี่โล
สามร้อยบาท สามร้อยกี่บาทไม่รู้อันนั้นประกาศ มีพื้นที่ บ้านเรานี่พี่มีประมาณมามาลงมั้ง
ไม่มา